ก้าวทักทายสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักหมดทุกคนยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง AKHA ZAYO หรือว่า AKHA ZAYO นั่นเองทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอาตาและก็ไปแซ่เช่นเคยเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกปล่อยๆทุกคนฝนตกเรียนตีนกับ2-3มื้อแล้วเนาะออกไปแซ่บ่ได้ ตัวเมืองสิงห์น่าจะน้ำท่วมหมดแล้วเนาะเพราะว่าอยู่ในเขตท่องเที่ยวว่าอยู่บอดลาบบ่อนเรียบเนาะ เฮายังดีเนาะที่อยู่บ่อนสูงเนาะบ่สูงบ่สามารถที่ว่าน้ำบ่สามารถท่วมได้เนาะแต่ถือว่าค่อนข้างที่จะลำบากเนาะกินยงกินยาก็บ่ได้ <coughs> โอเคไปเบิ่งมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้อง FC หมดทุกคนไปมอบเมล็ดพันธุ์เนาะนี่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์สารพัดเมล็ดพันธุ์หั่นแหละมีผักกงผักกาดถั่วเด่นถั่วเหลืองมีหยังก็มีหมดแหละผักสผักหอม พวกหอมพวกหยังก็มีหมดเนาะทุกคนอยู่ในนี่เบิ่งขึ้นเป็นน้อยๆนี่ก็เมล็ดพันธุ์นี่ก็หลายเติบเนาะโอ้ยหลายๆนี่เป็นถั่วเป็นผักหยังก็มีหมดนี่หลายอย่างหลายแนวมื้อนี้ก็อาจสิมีเสียงรบกวนหน่อยนึงเนาะทุกคนคือแต่ละคลิป FC ก็มีท่านผู้ชมบางท่านก็เว้าเข้ามาว่ามีเสียงรบกวนหลายโพดเนาะไปบอกเพิ่นก็ไปบอกให้เพิ่นแบบเงียบๆได้เฮาก็บ่สามารถ <coughs> ไปบังคับให้เพิ่นแบบหยุดเว้าหยุดป้าได้สินะเพราะว่าเป็นเขตชุมชนเนาะเฮาก็บ่ได้มีอำนาจหยังเนาะบ่สามารถไปบังคับเพิ่นได้เนาะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเจ้าเนาะโอเคเอาก็ได้เว้าไปในต้นคลิปเนาะมื้อนี้เฮาก็ <coughs> สิพา FC หรือว่าท่านผู้ชมทุกคนไปเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของน้องแปเคอเนาะว่ามีความชีวิตการเป็นอยู่แต่ละมื้อนี่ดีขึ้นจากเทื่อตอนแล้วแนวใดว่าตอนเดิมก่อนที่ท่านผู้ชมหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญมาช่วยเหลือแนวใดเนาะนี่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆน้อยๆที่เฮาได้สัญญากับน้องเพิ่นไว้เนาะว่าสิเอามาฝากอันนี้ก็เป็นแบบสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ <coughs> เอาให้เพิ่นแบบเห็นสงผักสงครัวเอาให้เพิ่นกินเฮ็ดไว้กินเนาะโอเคไปเบิ่งกันเลยทุกคนนี่เราก็มาเปิดคลิปอยู่นี่เนาะนี่น้องเฟิร์นก็ถ่ายอยู่แล้วลักษณะเฮือนเนาะเวลาฝนตกก็ทั่วอะไรทุกคนตามสภาพของมันเนาะนี่เฮือนนี่เทื่อแล้วเราได้รีวิวได้ถ่ายอ้อมๆให้แล้วเนาะผมว่าจะเป็นไผก็ได้ที่โอเคเอาสิไปแบบเอาอันนี้ไปให้น้องเพิ่นแล้วก็นำโอโลมเบ้านำน้องจัดข้าวเบิ่งจัดข้าวก่อนเนาะโอเคตามมาตามนะตามมาเลยทุกคนนี่โอ้ประตูนี่เฮ็ดไม้เนาะแตกไปแล้วนี่เอเเบิ่งหัวใส่ตัวนี้
หัวหมดนะ
หลังคาหัวนี่เปียกหมด นี่เบิ่งเบิ่งเพิ่นนี่เนาะ
อืม
เปียกหมดเลย
มันเปียหมด อืม
โอ้เพิ่นก็ค่อนข้างที่จะแคบเนาะ เห็นหมด นี่ โอ้น้องคนนึงอยู่นี่เนาะสบายดีเบิ่งสบายดีกล่องเลยสบายดีเลย
สบายดี
เออสบายดีเนาะ กล่องเห็นบ่
เห็น
เห็นเนาะทางเมืองว่าคือว่าอยู
อาจจะมึนหน่อย่
ในที่มืดเนาะอาจจะมืด นิดนึงนี่ เขาได้สั่งยาน้อง อันนึงเอาป้านึงมีอะไรก็งั้นดิเฮ้ยอยู่ในใครดิ ว่าที่รถที่ก็อายุเจคาบอล
คือ ส่วนนี้เราบ่ได้ไปเมืองเนาะ
บ่ได้ไปเมื่อ
ฝนตกแรงเลย ว่าไปบ่ได้ทางก็เปื้อนแน่จั่งซี้
น้ำท่วมทุกคน
แม่น
ถ้าน่าจะน้ำท่วมเนาะนี่แล้วก็ใครดิ โอเคนำอมลมจักเข้ากันเนาะก็มาเยี่ยมยามหลังจากที่เฮาแบบเอาเครื่องของมาซื้อเหลือเนาะโอเคนำอมลมจักเข้ากันโอเคนี่ก็ เป็นเมล็ดพันธุ์อยู่ในตัวของเพเซกับอาตาเองเนาะเอามาให้เนาะเพราะว่าบ่มีเวลาได้เข้าไปในเมืองทุกคนยังบ่ทันเข้าไปในเมืองเพราะว่า ทางก็ค่อนข้างที่จะลำบากแด่แบบว่ามีสอบเสียงเด้อเนาะสอบเสียงผ่านกันแล้วเมื่อวานมื้อซืนนี่เนาะ สอบเสียงยุ่งเกี่ยวกับการเรียนเนาะทุกคนบ่มีเวลาถ่ายคลิปหยังเนาะนี่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ <coughs> เสียกับอัตราพ่วงมาได้เนาะเพื่อจะเอามาให้น้องเนาะยังบ่ทันไปซื้อ อยู่ในตัวเมืองที่เป็นแบบเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่นแบบบรรจุภัณฑ์ใส่นะทุกคนนี่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เขาเก็บเกี่ยวมาเนาะเก็บเกี่ยวมาตาแห้งแล้วอันนี้ก็สามารถปลูกได้ขึ้นคือกันเนาะ นี่ก็น่าจะบ่พอคือว่าน่าจะบ่พอเนาะตัวแต่ไปซื้อมาเพิ่มอีกมาตอนอีกเนาะโอเค นี่ก็นะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสินั่งลมนำน้องจะเข้าเบิ่งก่อนว่า ชีวิตการเป็นอยู่แต่ละมื้อนี่ เป็นแนวใดเนาะดีขึ้นหรือว่า มีผลดีแนวใดเนาะโอเค เปลี่ยนแปลงเนาะนี่ เครื่องของยังก็แต่งกินเองเนาะตัวนี้นี่
นี่อืม
แต่งกินเองนี่โอ้จานถ้วย นี่เป็นฟอง โอ้
สะดวกสบายแล้วทุกคน
นี่ข้าวสารกินบ่หมดนี่เทื่อนี้
คนเดียวกินหมด
เดี๋ยวกินบ่หมดเนาะ
อืม
ถือว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้นเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญอีกครั้งเนาะที่
แม่น
ช่วยเหลือน้องเพิ่นเข้ามาก็ขอขอบใจแทนน้องเนาะ นี่เป็นบ่อนนอนของน้อง
มีเสื้อผ้า นี่ทุกคน โอ้
นี่ก็ภายในเฮือนจะประมาณนี้เนาะเฮือนนี่ก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนี่ เบิ่งถ้าพูดดอก โอเคหมดละ โอเคบัดนี้เราสิมานำลมน้องจากเพื่อนจักเข้าเบิ่งก่อนเนาะว่าชีวิตการเป็นอยู่ของน้องนี่ดีขึ้นแนวใดเนาะโอเค ปิดโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถ่ายอยู่ในนอกเฮือนเนาะเพราะว่าอยู่ในมันมืดโพด ย่านว่าแสงมันเข้าบ่ฮอดเนาะเฮือนก็ค่อนข้างที่จักน้อยแล้วก็แสงมันเข้าบ่ทั่วถึงนะ มามันมืดเลยมาถ่ายอยู่นอกแทนเนาะโอเคตอนนี้เราก็สิมาเอาลมน้ำน้องจักเข้ากันเนาะ <coughs> อายุยาเนาะ อาชอแน่อลอ อาชอลอ นึกมาเป็นหมู่บ่ไทยพอตัวสอนแน่น้องไม่กังล้อเงบ้าดูละแล้วบ้าชบานเงบ้าดูละชบานเฮยเนี่ยอาทิตย์ตามหมู่แจ้งเนี่ย เวลาเขาจะที่อยู่แค่ต้นจังอ่ะ มีผ้า นี่ก็ <coughs> อันนั้น เวลา อยู่แค่ต้นจังอยู่ผู้จังอ่ะ โอ้นี่ก็ อาทิตย์ตานุ่งแต่อาทิตย์ตานุ่งหมู่แจ้งอ่ะอาทิตย์ตาอาทิตย์สองตัวต้องหมู่แจ้งอ่ะ โอ้นี่ก็ เป็นถือว่าเป็นข้อดีเนาะที่นี่ก็ขอขอบใจที่ เบิ่งเห็นสภาพการเป็นอยู่ของน้องที่เขาความลำบากแล้วก็ ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ช่วยเหลือเนาะ นี่ก็เป็นแบบ อนุโมทนาบุญนำกันทุกคน แบ่งปันบุญนำกันเนาะ นี่ก็ขอข้างที่จะดีที่ชีวิตการเป็นอยู่ของน้องในแต่ละมื้อนี่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนี้ เสื้อผ้าก็บ่มีใส่ทุกคนเสื้อผ้าก็ นุ่งตัวคุกเขินๆขาดๆเนาะใส่ตัวของเพิ่นมาของใหม่ก็บ่ค่อยได้มีเนาะ นี่ก็ตามสภาพแล้วตามที่เห็นก็ถือว่าดีขึ้นหลายเนาะ นี่ก็ตามสภาพเนาะขอบใจ อีกครั้งเนาะที่ช่วยเหลือเบิ่งแยง สนับสนุนเพิ่น เนาะ บ่มีครับบ่มีบ่ฮู้ว่าสิเอาคำใดที่มาตอบแทนจากใจเนาะเพราะว่า มันตึงตังเนาะอย่าอุ อย่า <coughs> ขอบใจแฮงทุกคนแต่ว่า บ่มีคำใดนอกจากเพราะว่าขอบใจเนาะขอบใจอีหลีเนาะขอบใจเพิ่นแบกที่สุดแล้วเนาะ
ใช่
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเนาะขอบใจจากใจจริงเนาะ โอเค อันนั้นเด้อขอป่าเด้อนี่พระค้าใน ตาดิเนาะเอาเจตาลาแม่เอ้ยพาลอบ้า บ้าแม่ละจอไปบ้าแม่จอจังหาอยู่หาปัวญา อยู่หาปัวญาคือเจ อยู่คือเจได้ปุ อุ้มปัวนะกาเจนะบ้ามือนะกาเจนะแล้วปัวลอ ปัวด่าปัวดอ ที่ไปหอจอยมันตอนนี้ ถ่ายด้วยมันตานี้ลอ เธอน่ะ จิไปหอตัวตัวมาทีนี้เนาะจิบะจิไปหอที่เกที่จ้าหอที่รถแดงเนี่ยเหนื่อยมาฮัดโดมาโดฮัดจามาจา <coughs> 你怕你伢那牛，你怕我是咋子多多了？哎呀，你那个爱到那哈，一个爱到那哈，一木节那哈，有个这木节不，有个节他都乌要你妈了，有个节他都乌来，有个节那比节，这木节的都乌来，要么多还有的这个，你哈去啊，有哈个呀，个讲啊比节的，要么节话他有我，对吧？น้ออามาดาดอนะหาเนี่ยเพียบ่อายุก็ตัวนะหานะโอ้ก็ยังอามาดอนะหา我น้องอันนี้ฮอหรออยู่ฮาแต่มาได้ถึงอ่ะชอบอ่ะชอบจะห้องอ่ะถืออาจีอาจี有个จะไม่มือเนี่ยอันนี้ก็ แนะนำให้น้องเพิ่นเนาะว่า ฟังความผู้ใหญ่เพิ่นอย่าเอาแต่ใจเนาะเอาความดีแนวดีของเพิ่น เข้ามาในชีวิตเอาแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เรียนรู้ได้สิ่งที่รู้แล้วเป็นประโยชน์ต่อชีวิตในการดำรงชีวิตสิ่งที่เป็น สิ่งที่บ่ดีตัว <coughs> สิ่งเสพติดนี่บ่ให้เอาเข้ามาในชีวิตมาพัวพันกับมันเนาะบ่อยากให้พัวพันกับมัน นี่ก็เป็น สิ่งที่บ่ดีเนาะทุกคนกินเหล้ากินยาแล้วมันบ่มี ตามที่แนะนำให้น้องเพิ่นเนาะกินเหล้ากินยาแล้วบ่มีดอกชีวิตสิดีขึ้นเนาะมีแต่ชีวิตเนี่ยสิทรุดโทรมลงทรุดโทรมลงเท่านั้นแหละบ่มีดอกที่กินเหล้ากินยาแล้วชีวิตสิดีขึ้นเนาะมีแต่เฮาเรียนรู้ใฝ่รู้เท่านั้นแหละที่เฮ็ดให้ชีวิตเฮา ดีขึ้นเนาะเรียนรู้จากผู้หนึ่งผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะเรียนรู้จากผู้หนึ่งแด่ผู้หนึ่งผู้หนึ่ง รู้จากหลายๆคนเอาแนวคิดของเพิ่นมาปรับปรุงปรับแปลงให้เข้ากับชีวิตของเฮาเนาะ อย่าเอาแต่แนวดี <coughs> เฮ็ดคือเพิ่นแด่บ่เฮ็ดคือเพิ่นแต่ตามคำสุภาษิตของเพิ่นเนาะเฮ็ดคือเพิ่นก็คือเอาแนวดีของเพิ่นมาเฮ็ดเนาะเอามาเข้ามาดำรงชีวิต เฮ็ดบ่เฮ็ดคือเพิ่นก็คืออย่าเอาแนวชั่วแนวบ่ดีมาเข้ามาในชีวิตเนาะ <coughs> น่า ในหมู่บ้านอ้ายไม่ใช่ขอบใจตอนไหน
ขอบใจ
ขอบใจเนาะที่ช่วยเหลือเนาะทุกคนนี่ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะที่นี่ก็เป็นคลิป สั้นๆเนาะที่มาเยี่ยมยาม เบิ่งหลังจากที่เฮาได้ช่วยเหลือน้องแปเคอไปเนาะมาเบิ่งแหละมาเบิ่งว่าการเป็นอยู่ของน้องดีขึ้นหรือว่า <coughs> มีผลดีแนวใดเนาะนี่ก็ตามสังเกตเห็นในเห็นว่าดีขึ้นเนาะแซ่เนาะ
แม่นไหม
ดีขึ้นหลาย ดีขึ้นหลายเนาะนี่ก็ขอขอบใจ FC ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเนาะ
ว่า มีแต่ละคันหัวหมดเนาะ
นี่ ถือว่าสภาพเฮือนก็บ่เอื้ออำนวยเท่าใดเนาะนี่ก็ บ่เอื้ออำนวยเท่าใดถือว่า มีน้ำฝนน้ำหยังหัวใส่ ในเฮือนเนาะอันนี้ก็ ตามสภาพของมันเลยทุกคน น่าจะสั่งมาหลายปีเติบเนาะนี่ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะใครที่มัก หรือว่าใครที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป หรือว่ามีข้อบกพร่องครับมีข้อบกพร่องหรือว่าข้อเสียแนวใดก็อย่าสามารถ คอมเมนต์ติชมมาได้เนาะพร้อมรับ <coughs> ความคิดเห็นทุกของทุกท่านเนาะแล้วสินำมาปรับปรุงแก้ไขเติมเนาะทุกคนเนาะโอเคคลิปนี้ก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะสบายดีสบายดีกอง
สบายดี
อ๋อสบายดีเนาะโอเค